สนุนนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะดังรายนามต่อไปนี้นะคะขอบคุณลำดับที่หนึ่งจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ลำดับที่สองครับขอบคุณไปยังสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมครับ
ค่ะขอบคุณไปยังสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
ขอบคุณไปยังลำดับที่สี่โมโนทเวนตี้ไนน์และโมโนแม็กครับ
ขอบคุณลำดับที่ห้าค่ะบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนค่ะ
ลำดับที่หกครับขอบคุณไปยังเครื่องดื่มกระทิงแดง
ลำดับที่เจ็ดค่ะขอบคุณเครื่องดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ค่ะ
ลำดับที่แปดครับขอบคุณไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น
ลำดับที่เก้าค่ะขอบคุณไทเกอร์บาร์มค่ะ
ลำดับที่สิบครับขอบคุณไปยังจุฬาเฮิร์บดีดีครีมกันแดดแตงโม
ลำดับที่สิบเอ็ดค่ะขอบคุณบริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ
ลำดับที่สิบสองขอบคุณไปยังแป้งตรางู
จัดโดยเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
เสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวครับและลำดับต่อไปนะครับกับผมไทยขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นบนเวทีเพื่อประกอบพิธีมอบเกียรติบัตรให้ผู้ให้การสนับสนุนเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสรกองฉลาดและขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยาภูโยสารปลัดเทศบาลนครขอนแก่นปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นร่วมเป็นเกียรติด้วยครับ ลำดับที่หนึ่งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและเครือข่ายพลังสังคมครับ นะครับลำดับที่หนึ่งครับมอบให้กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และเครือข่ายพลังสังคมครับ
ลำดับที่สองค่ะขอเรียนเชิญสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
ลำดับที่สามครับโมโนทเวนตี้ไนน์
ลำดับที่สี่ค่ะเรียนเชิญบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนค่ะ
ลำดับที่ห้าครับ เครื่องดื่มกระทิงแดง
ลำดับที่หกค่ะ เครื่องดื่มสปอนเซอร์
ลำดับที่เจ็ดครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น
ลำดับที่แปดค่ะ ผลิตภัณฑ์ยาหม่องและยาดมตราเสือไทเกอร์บาร์มค่ะ
ลำดับที่เก้าครับ บริษัทอังกฤษตรางู แอล พี จำกัด
ลำดับที่สิบค่ะ เบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด
และลำดับที่สิบเอ็ด สุชาติสตูดิโอ
ค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ร่วมบันทึกภาพกับผู้ให้การสนับสนุนในงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
นี่ก็คือนะฮะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนทำให้เราเกิดงานประเพณีในปีนี้นะครับกับงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับผู้ใหญ่ใจดีลำดับที่หนึ่งจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ขอบคุณลำดับที่สองค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมค่ะ
ลำดับที่สามขอบคุณไปยังสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ขอบคุณลำดับที่สี่ โมโนทเวนตี้ไนน์และโมโนแม็กซ์ค่ะ
ลำดับที่ห้าขอบคุณไปยังบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน
ขอบคุณลำดับที่หกค่ะ เครื่องดื่มกระทิงแดง
ลำดับที่เจ็ดขอบคุณไปยังเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
ขอบคุณลำดับที่แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
ลำดับที่เก้าขอบคุณไปยังไทเกอร์บาว
ลำดับที่สิบค่ะ ขอบคุณจุฬาเฮิร์บดีดีครีมกันแดดแตงโมค่ะ
ลำดับที่ สิบเอ็ด บริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด
ขอบคุณลำดับที่ สิบสอง ค่ะ แป้งตรางู จัดโดยเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ซึ่งลำดับต่อไปนะครับจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสรกองฉลาดพร้อมแล้วพร้อมด้วยท่านวิทยาภูโยสารปลัดเทศบาลนครขอนแก่นปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นและขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังรายนามต่อไปนี้ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดครับขออนุญาตเรียนเชิญพันเอกบัญชาเพ็งเหล่งนะครับรองผู้อำนวยการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะขอเรียนเชิญพันเอกวีระเทพการุณรอบดุล ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
เรียนเชิญพันเอกจักรภพคำศรีผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สาม
ขอเรียนเชิญพันตำรวจโททวีเพชรสังคูณ ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองค่ะ
ขอเรียนเชิญว่าที่พันตำรวจตรีคำสอนรัตนวงศ์ผู้แทนผู้บังคับผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสอง
ขอเรียนเชิญท่านคำรณคำพิทูลปลัดจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านดรสมยงแก้วสุพรรณ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น
ขอเรียนเชิญท่านศิรดามาละมะลาสายนะคะ วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านดรทวีสรรวิชัยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเสกสรรศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านมณิตารัตนาเกษมชัยผู้แทนประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น
ขอเรียนเชิญดรกันนิกายอดสง่า ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ คุณคริสโตเฟอร์โจเซฟวินแลนด์ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมแอดลิบขอนแก่น
ขอเรียนเชิญคุณจุฑามาศสุขประสบโชค ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณณัฐชินีเกศสุวรรณผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กร
ขอเรียนเชิญอาจารย์จิรวรรณชัยวิสิทธิ์ผู้แทนอธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ
และขอเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารนะครับท่านรองปลัดเทศบาลนครขอนแก่นนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักกองคณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมเป็นเกียรตินะครับในพิธีเปิดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่พวกเราชาวจังหวัดขอนแก่น พร้อมที่จะให้การต้อนรับผู้ที่มาเยือนณจังหวัดขอนแก่นกับงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานประเพณีแห่งความสนุกสนานที่พวกเราชาวจังหวัดขอนแก่น พร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดี พร้อมจะให้การต้อนรับผู้ที่มาเยือนณจังหวัดขอนแก่นของพวกเราครับ
ค่ะ
นี่ก็คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับในฐานะผู้จัดงานนะครับกับงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับ และที่สำคัญขอบคุณไปยังพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงเลยที่จะได้ถ่ายภาพนะครับ ออกสื่อต่างๆ กับพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่กับงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคน และถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งในลำดับนี้นะครับกับผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้รับฟังการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์นะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยาภูโยสาร ปลัดเทศบาลนครขอนแก่น ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ต่อท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
ในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณีสงกรานต์ สุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ เทศบาลนครขอนแก่นได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนในการจัดงานอย่างดียิ่งจากจังหวัดขอนแก่น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพตลอดจนหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถานศึกษาวัดและชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้สอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลที่มีความตั้งใจให้ภาคการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกระดับประเพณีสงกรานต์ของไทย จากการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกก้าวสู่เทศกาลระดับโลกให้ทั่วโลกได้รู้จักและเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย เทศบาลนครขอนแก่นได้กำหนดจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมอาชีพของประชาชน ในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคี ผูกมิตรไมตรีระหว่างประชาชนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งในปีนี้ได้แบ่งการจัดงานออกเป็นสองพื้นที่ดังนี้ หนึ่งพื้นที่บริเวณบึงแก่นนครแห่งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดงานเกี่ยวกับการส่งเสริม วัฒนธรรมประเพณีการละเล่นการแสดงกิจกรรมพื้นบ้าน วิถีอีสาน อาทิพิธีเปิดงานสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว การประกวด Cover Dance Contest สองศูนย์สองห้า การประกวดเทพบุตรอาเทพบุตร เทพธิดาดอกคูณเสียงแคน การประกวดตกพระทายหรือก่อพระเจดีย์ทราย การแสดงฟรีคอนเสิร์ต การแสดงหมอลำศิลปินอีสาน และการออกร้านจำหน่ายสินค้า สอง บริเวณพื้นที่ศาลหลักเมือง ขอนแก่นและถนนข้าวเหนียว หรือถนนศรีจันทร์จัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพื้นที่ของการจัดงานเกี่ยวกับการส่งเสริมทนุบำรุงพระศาสนา วัฒนธรรมประเพณีการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีร่วมสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายความเป็นอีสานอยู่ด้วย มีการจัด ภายใต้แนวคิดแบ่งพื้นที่การจัดงานออกเป็นสามโซน โซนที่หนึ่ง สุขีวิถีไทย เป็นโซนที่จัดกิจกรรมที่แสดงถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย มีกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานมีกลิ่นอายความเป็นไทย และวัฒนธรรมร่วมสมัย ให้ทุกคนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยเข้ามามีส่วนร่วม เช่นเวทีสสส เวทีเยาวชนคนกล้า เวทีแสดงศิลปะวัฒนธรรมของสภาวัฒนธรรม โซนที่สอง โซนรวมใจถนนข้าวเหนียวเป็นโซนที่จัดกิจกรรมที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของถนนข้าวเหนียว และการส่งเสริมทำนุบำรุงพระศาสนา เช่น พิธีทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์ กิจกรรมการไหว้พระขอพรจากพระพุทธรูป ยี่สิบ คุ้มวัด การละเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ การแสดงคอนเสิร์ตของศิลปิน เป็นต้น โซนที่สาม โซนเที่ยวสนุกศาสตร์ถึงแก่น เป็นโซนจัดบูธกิจกรรมและมหกรรมฟรีคอนเสิร์ต ที่มีศิลปินชื่อดังมากมาย โดยความร่วมมือของเทศบาลนครขอนแก่น โมโน ทเวนตี้ไนน์ และโมโนแม็ก ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีได้ กล่าวเปิดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านวิทยาภูโยสาร ปลัดปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สาม ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ผู้แทนหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ผู้แทนผู้กำกับการกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองและพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับ ทันทีที่ วันนี้เป็นวันเปิดงานนะครับ วันที่แปดเมษายนของทุกปี นั่นก็หมายความว่าเป็นสัญญาณ การเริ่มต้น ประเพณีเทศกาล สุดยอด สงกรานต์อีสาน เป็นประเพณีสงกรานต์ที่ เรียกว่า ถ้า พูดถึงประเทศไทยนะครับ ภาคเหนือเขาจะนึกถึงเชียงใหม่เวลาพูดถึงสงกรานต์ นะภาคกลางก็แน่นอนครับ ถนนข้าวสาร นะทางใต้ก็มีหลายที่นะภูเก็ตสงขลา ทางตะวันออกก็ชลบุรี แต่แน่นอนครับอีสาน เป็นใครไม่ได้ครับอันดับหนึ่งของสงกรานต์ของภาคอีสานก็คือจังหวัดขอนแก่นครับ นะฮะ ต้องกราบเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าเป็นที่น่าเสียเสียดายนะ จริงๆแล้วท่านนายกรัฐมนตรีนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ท่านให้ทีมงานประสานผ่านมานะครับว่าท่านอยากจะมานะครับโดยเฉพาะอยากมาสัมผัสบรรยากาศการเล่นคลื่นมนุษย์ที่ได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊กนะครับว่าเป็นคลื่นมนุษย์ที่เยอะและก็ยาวที่สุดในโลกนะครับ แต่บังเอิญว่าท่านติดภารกิจสำคัญนะฮะท่านก็เลยต้องมอบนะฮะจริงๆแล้วท่านโทรมาบอกฝากขอโทษพี่น้องขอนแก่นด้วยนะครับแต่ท่านก็มอบรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรมมาแทนนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าจริงๆแล้วอยากให้ท่านมานะครับเพื่อเป็นสีสันของเทศกาลเราแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ยอมรับว่าภารกิจที่ท่านไม่สามารถมาได้นั้นมีความสำคัญมากครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ปีนี้นะครับมันก็อาจจะมีหลายเรื่องด้วยกัน ที่จะอาจจะทำให้ นะฮะบ้านเมืองเรารู้สึก บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก่อนถึงสงกรานต์เนี่ย มีทั้งเรื่องแผ่นดินไหว นะครับมีทั้งเรื่องสงครามทางการค้า นะครับไม่นับที่เคารพกันจริงๆนะครับทั้งในตะวันออกกลางแล้วก็ยูเครนนะครับ ตอนนี้ก็มันก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ แต่อย่างไรก็ตามผมก็มีความเชื่อมั่นนะครับเมื่อถึงสงกรานต์เนี่ยอันนี้มันอยู่ในสายเลือดคนไทย ยังไงก็ต้องกลับบ้าน นะครับจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยญาติพี่น้องลูกหลานเราที่อยู่อยู่ห่างไกลก็ต้องเดินทางกลับมานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือของเราเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นเบอร์หนึ่ง number one ของภาคอีสานแน่นอนนะมีนักท่องเที่ยวนะฮะหลาย จากหลายภูมิภาครวมทั้ง ฝรั่งต่างประเทศก็ก็อยู่ในหมุดหมายการเดินทางของเขาด้วยเท่าที่ผมสอบถามทางโรงแรมต่างๆก็ได้รับการจองนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเต็มหมดแล้วนะครับเรื่องสายการบินต่างๆไม่ต้องห่วงนะช่วงสงกรานต์ไม่ต้องไปหาครับเต็มทุกเที่ยวทั้งขาไปขามานะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าสงกรานต์แม้เศรษฐกิจจะ ดูซบเซาแต่ สงกรานต์ของเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวของขอนแก่นเราก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยฉุดเครื่องจักรทางเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นเราให้สามารถเดินไปได้นะครับแล้วก็ต้องต้องกราบเรียนช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับหลายท่านก็ฝากถามมาขออนุญาตท่านปลัดนะครับว่ามีความน่าสนใจนะครับแล้วก็มีชีวิตชีวาสนุกสนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับส่วนหนึ่งก็ ฝากเตือนลูกหลานที่เดินทางกลับมาระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยโดยเฉพาะเรื่องของเมาไม่ขับผมอยากให้ลูกหลานเรากลับมาพวกเรามีความสุขแล้วก็กลับไปนะครับไปทำงานโดยปกติสุขนะครับแล้วก็พวกเราก็จะได้มีความสุขกันไม่อยากเห็นความสูญเสียใดๆที่มันเกิดขึ้นก็ช่วยกันดูแลลูกหลานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดให้พวกเราช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยและมาเที่ยวในเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวของเรานะครับก็วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดงานงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านประธานในพิธีและกราบขอบพระคุณท่านวิทยาภูโยสารปลัดเทศบาลนครขอนแก่นปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติถอยหลังท่านละสองก้าวครับเราจะนำทุกท่านเข้าสู่การทำสัญลักษณ์ในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ครับ เชิญเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ เชิญประทายนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เรานะครับทำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นก็คือการตบประทายหรือก่อเจดีย์ทราย ซึ่งชาวอีสานเราก็จะเรียกว่าการตบประทาย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทางงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานในปีนี้จัดในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับที่วัดธาตุพระรามหลวง วันนี้เราได้อัญเชิญประทายมาแล้ว หลังจากนั้นสาวงามจะได้มอบธงให้กับทางท่านประธานในพิธี เรียนเชิญท่านผู้ว่าและท่านปลัดด้านข้างครับ ท่านผู้ว่าฝั่งทางขวาท่านปลัดฝั่งทางซ้าย เพื่อการมีส่วนร่วมเรามานับให้สัญญาณท่านประธานนะครับ พร้อมกันนับถอยหลังจาก ห้า ถึง หนึ่ง นะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเริ่ม ห้า
ห้า สี
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับกับงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวนะครับ เพื่อความสมัครสมานสามัคคีเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีไปร่วมปักธงทิวที่ประทายต่อจากท่านประธานในพิธีได้เลยครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญที่กองทรายนะคะ
หรือประทายนะครับที่เราได้ร่วมนะครับเป็นสัญลักษณ์พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
หรือปะทาย
และปีนี้เพื่อความสมัครสมานสามัคคี และเพื่อการมีส่วนร่วม เราให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยได้ร่วมกันประดับนะครับประดับประทายด้วยธงทิวที่งดงามนะครับ
ค่ะ
หลังจากประธานในพิธีนะครับ โดยท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติครับ ร่วมบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะ ไปด้านล่างเพื่อชมการแสดงของปิ๋มชุติมาในช่วงที่สองครับ
ค่ะในช่วงที่
ซึ่งในตอนนี้คณะผู้บริหารนะครับ ร่วมกันประดับประดาที่ประทายนะครับ เป็นสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการในพิธีเปิดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนเชิญท่านประธานและผู้มีเกียรติครับ ด้านล่างข้างประทายได้เลยครับเพื่อที่เราจะได้ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน
ค่ะ
และพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ เริ่มแล้วนะครับวันนี้นะครับ แปดถึงสิบห้า เมษายนนะครับ ซึ่งเราใช้ สอง พื้นที่ในการจัดกิจกรรมนั่นก็คือบริเวณบึงแก่นนครแห่งนี้ และบริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นถนนศรีจันทร์ครับ
ค่ะ
ขอหนึ่งภาพครับ โอเค ขอนแก่น มาขอนแก่น อะไรอะไรก็
อร่อยอะไรก็โอเค
ครับเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านประธานในพิธีอีกครั้งหนึ่งครับท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านวิทยาภูโยสารปลัดเทศบาลนครขอนแก่นปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับ
ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูนเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังรายนามต่อไปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณไปยังลำดับที่หนึ่งจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ลำดับที่สองขอบคุณไปยังสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคม
ขอบคุณลำดับที่สามค่ะสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
ลำดับที่สี่ขอบคุณไปยังโมโนทเวนตี้ไนน์และโมโนแม็ก
ขอบคุณลำดับที่ห้าบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนค่ะ
ลำดับที่หกขอบคุณไปยังเครื่องดื่มกระทิงแดง
ลำดับที่เจ็ดขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ค่ะ
ลำดับที่แปดขอบคุณไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น
ลำดับที่เก้าค่ะขอบคุณไทเกอร์บาร์มค่ะ
ลำดับที่สิบขอบคุณไปยังจุฬาเฮิร์บดีดีครีมกันแดดแตงโม
ลำดับที่สิบเอ็ดขอบคุณไปยังบริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ
ลำดับที่สิบสองขอบคุณไปยังแป้งตรางู
จัดโดยเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
สำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการได้ดำเนินการแล้วนะฮะกับผมประชารัฐนนทนวงศ์รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นพร้อมด้วย
ดิฉันอกนิษฐ์นิติวิสิทธากรตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
เราขอยกเวทีนี้ให้กับปิมชุติมา
ปิมชุติมา